ถือว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงแรกสำหรับการแก้กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 และการเพิ่มหมวดตั้งสสร.มายกร่างฉบับใหม่ ซึ่งภายใน 3 ธันวาคมนี้ก็คือกรอบการแปรยติร่างของพรรคร่วมรัฐบาลที่มติรัฐสภาเห็นชอบ ซึ่งพรรคฝ่ายค้านอย่างเพื่อไทยและก้าวไกลก็เตรียมที่จะขอปรับแก้ในบางประเด็นตามร่างของพรรคฝ่ายค้านและข้อดีบางส่วนจากร่างของภาคประชาชนหรือว่าร่างของไอลอทั้งประเด็นที่มาของสสร.200 คนและกรอบเวลาการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับการชุมนุมทางการเมืองด้วย แต่ก็มีปัจจัยแรกที่ส่งผลต่อเส้นทางการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสร.ด้วยมียติของสมาชิกรัฐสภานายไพบูลย์นิติตะวันและนายสมชัยแสวงการยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอำนาจรัฐสภาในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็มีข้อกังวลจากกรรมาธิการพรรคก้าวไกลว่าหากศาลชี้ว่ารัฐสภาไม่มีอำนาจอาจกลายเป็นชนวนร้อนทางการเมืองอีกครั้ง
ถ้าเกิดประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญเกิดบอกว่ารัฐสภาไม่มีอำนาจ นี่แหละจะคือจุดชนวนที่เป็นความขัดแย้งใหม่ในทางการเมือง แล้วจะทำให้อุณหภูมิของผู้ชุมนุมมากกว่านี้นะครับ ทีนี้ประเด็นที่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีตกปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าปิดอำนาจของรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทันที จะกลายเป็นว่าเราแก้ได้เฉพาะรายมาตราถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินลงมานะว่าเราไม่มีอำนาจ แก้เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ อันนี้จะกลายเป็นว่าเราทำไม่ได้เลย เพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแบบนี้นี่เราก็จะเหลือวิธีการแก้รายมาตรานะครับ แต่การแก้รายมาตราเนี่ยผมถึงบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันมีปัญหาทั้งฉบับ
สำหรับเส้นทางการร่างรัฐธรรมนูญฉบับสสร.หากร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 และการตั้งสสร.ตามร่างรัฐบาลผ่านความเห็นชอบครบ 3 วาระผ่านการทำประชามติและมีผลบังคับใช้แล้ว โดยในช่วงที่ 2 คือการยกร่างโดยสสร.มีกรอบการทำงาน 240 วันเดินหน้าร่างกฎหมายเพื่อขอความเห็นชอบจากรัฐสภาถ้าผ่านให้มีผลบังคับใช้แต่ถ้าไม่ผ่านให้กกต.จัดออกเสียงประชามติซึ่งกรณีไม่ผ่านความเห็นชอบจากประชาชนให้ตีตก ทั้งนี้หากร่างสสร.ถูกตีตกไปในยกแรกก็ยังมีช่องทางโดยมาตรา 256/19 ให้สส.หรือสมาชิกรัฐสภาเข้าชื่อเพื่อขอมติรัฐสภาให้มีการจัดทำร่างฉบับใหม่ตามหมวดจัดทำรัฐธรรมนูญที่ว่านี้แต่ว่าสสร.ชุดเดิมจะกลับมาอีกไม่ได้ ซึ่งหากรัฐสภามีมติอย่างใดอย่างหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วจะเสนออีกไม่ได้จนกว่าจะมีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่เกิดขึ้นก่อน ระหว่างการแก้รัฐธรรมนูญหากมีการยุบสภาก็จะไม่กระทบต่อการทำหน้าที่ของสสร.แต่ก็เกิดคำถามว่าหากมีการยุบสภานั้นร่างของสสร.จะขอความเห็นชอบอย่างไรหรือต้องรอจนกว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่แล้วเสร็จและจะท่วงทันต่อกรอบการจัดทำกฎหมาย 240 วันหรือไม่เส้นทางการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังอีกยาวไกลต้องติดตามและจับตาว่าจะมีปัจจัยใดแทรกซ้อนมาอีกหรือไม่ท่ามกลางการชุมนุมทางการเมืองยินีไว้ครูข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน